สาวนั่งช็อกดัดผมแล้วพังเกินเยียวยาสากเหมือนทางมะพร้าวอ่านคำแนะนำจากช่างยิ่งอึ้งขอโทษแต่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเป็นเรื่องราวให้ถกกันอีกแล้วสำหรับปัญหาที่เกิดจากร้านทำผมซึ่งล่าสุดมีสมาชิกกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคคนหนึ่งได้เข้ามาโพสต์แชร์ประสบการณ์ดัดผมแต่ผมพังแทบกู่ไม่กลับโดยผู้โพสต์ระบุว่าไปดัดผมที่ร้านแจ้งแล้วว่าทำสีทุกกหนึ่งหรือสองเดือนร้านบอกทำได้ทำเสร็จไม่เป็นลอนช็อกแล้วหนึ่งผมพันกันช่างก็หวีพยายามหวีจนผมขาดติดหวีเป็นก้อนๆช็อกแล้วสองร้านปล่อยออกมาทั้งที่ผมยังไม่แห้ง พอผมแห้งสภาพผมคือแบบนี้ตอนนี้นั่งช็อกอยู่ห้องซึ่งสภาพผมของผู้โพสต์คือผมช็อตหนักมากและยังจับเป็นก้อนเรียกได้ว่าเส้นผมเสียหายไปแล้วสมาชิกในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคต่างเข้ามาแสดงความเห็นจำนวนมากส่วนใหญ่เห็นใจผู้โพสต์มากๆเพราะกว่าจะเลี้ยงผมให้สลวยได้ก็ว่ายากแล้วตอนนี้ยิ่งต้องพยายามฟื้นบำรุงเส้นผมให้กลับมาเรียงเส้นอีกซึ่งหลายคนก็แนะนำวิธีบำรุงต่างๆพร้อมทั้งถามหาความรับผิดชอบจากร้านทำผมด้วยหลังมีคนถามถึงความรับผิดชอบจากร้านทำผมผู้โพสต์ก็ได้มาตอบกลับด้วยว่าร้านแจ้งมาแบบนี้เลยค่ะแนะนำหนูตัดผมแล้วบำรุงเกิดมาไม่เคยผมพังแบบนี้เลยค่ะสากเหมือนทางมะพร้าวพร้อมแนบรูปข้อความที่ได้คุยกับร้านทำผมที่แนะนำว่าช่วงให้มัดผมม้วนเก็บไปก่อนอย่าเพิ่งปล่อยจะได้ไปทำงานได้พร้อมระบุว่าตอนทดสอบสภาพผมก่อนดัดคิดว่าดัดได้แต่กลับมีปัญหาหรือน้ำยาแรงก็ไม่รู้ขอให้บำรุงผมไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดีขึ้นซึ่งชาวเน็ตต่างเข้ามาแนะนำให้กลับไปที่ร้านให้ร้านรับผิดชอบถ้ายังปฏิเสธความรับผิดชอบให้ไปแจ้งความหลายคนก็บอกว่าให้ตัดทิ้งอย่าฝืนเก็บไว้เลยเพราะจากสภาพแล้วน่าจะกลับมาปกติได้ยาก